เมื่อวานเธอได้ไปลอยกระทงไหม
เออไปนะ
เออปัน วันนี้เธอได้ดูข่าวไหมว่าจะมีพายุเข้าบ้านเรา
ยังอ่ะยังไม่ได้ดูเลยงั้นเราไปค้นหากันไหม
ไปสิ
พวกเธอทำอะไรกัน
พวกเรากำลังค้นหาพายุที่จะเข้าหมู่บ้านเราอยู่อ่ะ
เราขอดูด้วยได้ไหม
ได้สิ พวกเธอนี่ไงพายุที่จะมาบ้านเราชื่อพายุโคนีเป็นพายุดีเปรสชัน
แล้วพายุมีกี่ประเภท
นี่ไงเรากำลังหา เราเจอแล้ว พายุมีอยู่สามประเภท พายุฝนฟ้าคะนอง พายุหมุนเขตร้อน พายุทอร์นาโด
ไม่ภัยธรรมชาติไม่ได้มีแค่พายุอย่างเดียวนะ มีทั้งดินถล่ม แผ่นดินไหว สึนามิ น้ำกัดเซาะชายฝั่ง
เราอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องภัยธรรมชาติมากขึ้นอะ
อ๋อ ปรากฏการณ์ภัยธรรมชาติเกิดจากที่ทำให้สภาพแวดล้อมและชั้นบรรยากาศโลกถูกรบกวน ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบโดยตรงต่อทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งปลูกสร้าง